สวัสดีครับ ผมนายปฏิพัฒน์อินทรสมบัติ ตัวแทนจากรพสตบ้านทุ่งสมงครับ วันนี้จะมา มาบรรยายการเฝ้าระวัง ควบคุมและป้องกันโรคไม่ติดต่อนะครับ วันนี้ก็ได้รับหัวข้อแตงโม นะครับ ใครๆก็ชอบนะครับ แตงโมหวาน
โชว์หน่อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันนี้ครับแตงโมหวานไหมครับเห็นแล้วก็หวาน แต่หน้าคนบรรยายไม่หวานนะครับ ก็ได้รับในการเฝ้าระวังนะครับ ก็จากการที่ได้ ลงชุมชนแล้วก็ได้ทำแผนพัฒนาชุมชนร่วมกับรพสตนะครับ แล้วก็สอบต คำตะโนดของเราก็ได้พบว่าปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องการกิน นะครับ ก็ได้ลงไปให้ความรู้นะครับ ได้สำรวจว่า ประชาชนใน